อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอต้อนรับพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านครับเข้าสู่ช่วงที่3กับรายการสร้างบ้านด้วยอิสลามครับในวันนี้ก็พูดคุยถึงประเด็นเกี่ยวกับสิทธิระหว่างภรรยาที่จะต้องมอบให้กับสามีนะครับเป็นสิ่งสำคัญครับที่เราจะต้องมาทบทวนกันอยู่เสมอนะครับเพราะในบางครั้งเนี่ยนะครับเราอาจจะพลาดลืมไปบ้างนะครับหรือบางทีอาจจะเป็นเพราะเราเนี่ยรู้เท่าไม่ถึงการว่าจริงๆแล้วสิ่งนี้ถือเป็นสิทธิที่ภรรยาจะต้องมอบให้กับสามีด้วยและอาจจะทำบางอย่างที่มันผิดพลาดไปนะครับในวันนี้ก็เราพยายามกันอย่างเต็มที่นะครับที่จะนำเสนอข้อมูลเท่าที่สามารถนำเสนอได้นะครับให้กับท่านพี่น้องนะครับได้รู้ถึงสิทธิต่างๆนะครับที่ภรรยาจะต้องมอบให้กับสามีนะครับอาจจะมีบางอย่างที่อาจจะไม่ได้นำเสนอไปนะครับหรือว่าอาจจะนำเสนอไปอย่างไม่สมบูรณ์นะครับก็ต้องขอมาอัพพี่น้องด้วยนะครับเราก็พยายามนำเสนออย่างเต็มที่ครับเมื่อกี้มีประเด็นที่น่าจะค้างเอาไว้อยู่ครับอาจารย์นาอิมครับเกี่ยวกับภรรยาที่จะต้องมอบให้กับสามีครับ
ครับ ครับผมก็อีกประการหนึ่งที่ภรรยา ต้องมอบให้กับสามีคือการที่ภรรยาต้องมีมารยาทฮุสนุลคุลุกหรือว่ามีมารยาทที่ดี ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้บอกว่าอักมะลุลมุอ์มินีนะอีมานันอะฮซะนูฮุมคุลุกอ
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
คนที่เป็นผู้ศรัทธาที่มี อีหม่านสมบูรณ์ที่สุดก็คือคนที่มีมารยาทที่สมบูรณ์ที่สุดก็เป็นหะดีษที่ซอฮีฮ์นะฮะ
ครับ
คือจริงๆแล้วผู้ชายเองก็ต้องมีมารยาทที่ดีผู้หญิงเองก็ต้องมีมารยาทที่ดีคือทั้งหมดเลยตราบใดที่ขึ้นชื่อว่าเป็นผู้ศรัทธาแล้วเนี่ยมีมารยาทที่ดี
ครับ
หมายถึงว่ามารยาทที่ดีเนี่ยจะช่วยทำให้ครอบครัวเนี่ยอยู่เป็นสุขมากยิ่งขึ้น เวลาที่สามีโกรธภรรยาก็จะเอาน้ำเย็นเนี่ยมาดับหมายถึงว่าไม่ใช่เอาน้ำเย็นราด
ไม่ใช่ครับ
หมายถึงว่าพูดคำดีๆเนี่ยให้กับสามีแล้วก็เข้าใจในส่วนสามีเวลาที่ภรรยาโกรธสามีก็จะพูดเอาใจภรรยาพูดดีกับภรรยาถ้าโกรธซึ่งกันและกันก็คงจะเป็นกรณีที่น้อยนะฮะดังนั้นเนี่ยก็ต่างคนต่างช่วยเหลือซึ่งกันและกันส่วนหนึ่งจากการมีมารยาทที่ดีเนี่ยก็คือการที่
ดีครับ
ภรรยาต้องให้เกียรติผู้เป็นสามี เคารพในความรู้สึกของสามี หมายถึงว่าในบางครั้งในบางคราวเนี่ย สามีมีความรู้สึกอยากที่จะให้เธอทำแบบนี้ ไม่อยากที่ให้เธอไปที่นั่นไปที่นี่เนี่ยนางก็ต้องเชื่อฟังแล้วก็ให้เกียรติกับตรงนี้
ครับ
จนกระทั่งอัสมะที่เป็นภรรยาของเซด ปฏิบัติกับเซดเนี่ยยังไงครั้งหนึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเองเนี่ยนะ
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับ
คือต้องการที่จะให้นางเนี่ย มาสถานที่หนึ่งแต่นางเนี่ย ไม่ไป ไม่ใช่ไม่ไปเพราะไม่ต้องการปฏิบัติตามคำสั่งของนบีแต่เพราะว่า เซดเนี่ยเป็นคนที่หึงหวงต่ออัสมะต่อภรรยาของตัวเองเนี่ยมาก แล้วก็เวลาที่จะไปเนี่ยต้องไปกับผู้ชายคนอื่นก็เลยมีความรู้สึกหึงหวงนางเนี่ยเลือกที่จะไม่ไปเพราะ รักษาความรู้สึกที่สามีเนี่ยอาจจะเกิดความหึงหวงในตัวของตัวเองได้ นางก็เลือกที่จะไม่ไปดังนั้นเนี่ย ภรรยาส่วนหนึ่งจากการมีมารยาทที่ดีของภรรยาเนี่ยก็คือการที่ดูแลเอาใจใส่ความรู้สึก ให้ความสนใจ ในสิ่งที่สามีเนี่ยให้ความสนใจ
ครับ
ในมุมกลับกันเนี่ยสามีก็เหมือนกันให้ความสนใจในสิ่งที่ภรรยาเนี่ยสนใจหมายถึงว่าเอาใจใส่ดูแลซึ่งกันและกันเนี่ยเป็นพิเศษมากกว่าคนอื่น
อืม ครับ
นี่ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของการมีมารยาทที่ดีเช่นกันครับ
จริงๆแล้วท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะครับเคยพูดกับบรรดาเหล่าสตรีนะครับบรรดาซอฮาบียะห์ทั้งหลายเนี่ยนะครับว่า จำนวนบุคคลที่อยู่ในนรกที่เป็นจำนวนมากเนี่ยคือสตรี นะครับดังนั้นท่านนบีก็เลยสนับสนุนนะครับให้บริจาคให้มากสำหรับบรรดาสตรีเนี่ยนะครับถึงเวลาเนี่ยถ้ามีโอกาสที่จะบริจาคเนี่ยก็ให้บริจาคให้มากด้วยนะครับและมี บางเหตุการณ์นะครับที่เกิดขึ้นสำหรับซอฮาบะห์ซอฮาบียะห์บางคนเนี่ยนะครับ สามีนางเป็นคนที่ยากจน สามีนางเป็นคนที่ยากจนนะครับและนางเนี่ยอยากจะมอบทรัพย์สินที่นางมีเนี่ยให้กับสามีแต่ไม่มั่นใจว่าได้หรือเปล่าก็เลยไปหาท่านนบีครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกว่าถือว่าเป็นการบริจาคที่ได้ทั้งกอรอบะห์และก็ได้ทั้งซอดากอฮ์ด้วยหมายถึงว่าได้ความใกล้ชิดเพิ่มขึ้นและก็ได้สิ่งที่เป็นถือเป็นซอดากอฮ์ด้วยแสดงว่าได้นะครับในการบริจาคให้กับสามีนะครับก็เป็นสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเองนะครับก็สนับสนุนให้ภรรยาเนี่ยมอบสิ่งที่ดีๆให้กับสามีนะครับอาจจะไม่ใช่ทรัพย์สินก็ได้แต่เป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆที่ภรรยามอบให้มันเป็นการซื้อใจกันนะครับเพราะถ้าหากว่าได้มีการมอบของขวัญให้แก่กันอย่างนี้บ่อยๆนะครับจะมีสามีคนไหนที่หลุดพ้นจากความรู้สึกดีๆไปได้บ้างไม่มีแน่นอนนะครับเพราะถ้าหากว่าได้รับของดีๆระหว่างกันเนี่ยนะครับก็จะเป็นสิ่งที่สวยงามที่จะเกิดขึ้นระหว่างกันด้วย มีอีกประเด็นหนึ่งครับอาจารย์นาอิมครับเป็นประเด็นที่มีความสำคัญอย่างมากมายเลยนะครับการใช้ชีวิตคู่ระหว่างภรรยาสามีเนี่ยนะครับจะต้องคำนึงถึงความดีที่มอบให้กันด้วยแต่ในบางครั้งเนี่ยครับภรรยาอาจจะทำไม่ดีต่อสามี
ครับ ใช่ อืม
หรือสามีเองก็อาจจะทำไม่ดีต่อภรรยานะครับแต่เหตุการณ์ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เล่ามานะครับรายงานจากท่านมุอาซอิบนุญะบัลนะครับบันทึกโดยอิหม่ามติรมิซีและอิหม่ามนะซาอีนะครับได้บอกสำนวนหะดีษนะครับท่านนบีได้บอกเอาไว้ว่าลาตุซีอิมรออะห์ซาวญะฮะนะครับลาตุซีอิมรออะตุซาวญะฮะอย่าได้ให้ภรรยาหรือว่าผู้หญิงคนหนึ่งคนใดนะครับได้สร้างความเดือดร้อนนะครับหรือว่ากลั่นแกล้งภรรยาสามีของนางเลยนะครับหมายถึงว่าทำให้เกิดความเดือดร้อนต่อสามีนะครับฟิดดุนยาในโลกดุนยานี้นะครับอิลลากอลัตซาวญะตุฮูมินัลฮูรอีนนะครับ เว้นเสียแต่นะครับภรรยาของชายผู้นี้นะครับในสวนสวรรค์เนี่ยนะครับจะกล่าวแก่นางว่าหมายถึงว่าพอถึงเวลาที่อยู่ในวันกิยามะห์กันแล้วเนี่ยนะครับสามีนะครับผู้ที่เป็นผู้ชายเนี่ยนะครับพออยู่ตรงนั้นแล้วเนี่ยนะครับถ้าเป็นผู้ศรัทธาเนี่ย ก็จะมีบรรดาภรรยาที่เป็นชาวสวรรค์เป็นนางสวรรค์อยู่ด้วยนะครับนี่แหละนะครับภรรยาที่เป็นนางสวรรค์ก็จะบอกกับภรรยาที่เป็นภรรยาในดุนยาด้วยนะครับว่าลาตูซีฮิอย่าได้ทำความไม่ดีหรือว่าความเดือดร้อนต่อเขาเลยนะหมายถึงว่าสามีของฉันเนี่ยนะครับ กอตะละกิลละฟะอินนามาฮุวะอินดะกะดะคีลยูชะกุอายุฟาริกุอายุฟาริกอกะริกอกิอิไลนา นะครับหมายความว่าสิ่งใดก็ตามนะครับที่มันเกิดขึ้นในดุนยาเนี่ยนะครับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้สร้างความเป็นปรปักษ์ต่อเธอแล้วนะครับหมายถึงว่าเธอน่ะเป็นบุคคลที่ทำความผิดแล้วนะครับในดุนยาเนี่ยที่เกิดความลำบากเกิดความยากลำบากเกิดขึ้นในดุนยาเนี่ยอัลลอฮ์ได้ทำให้สตรีนางเนี่ยนะครับที่เคยเป็นภรรยาในดุนยาเนี่ยนะครับอยู่ห่างจากสามีของนางแล้วหมายถึงว่าในสวรรค์จะไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วแต่หากว่าสามีเป็นบุคคลที่เป็นคนซอและห์เป็นคนที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์นะครับและภรรยาเนี่ยเป็นบุคคลที่อาจจะทำความผิดต่อสามีบ่อยทำความผิดต่อสามีมากนะครับแล้วก็เกิดความเดือดร้อนระหว่างกันมากเนี่ยวันกิยามะห์เนี่ยจะมีภรรยาที่เป็นนางสวรรค์เนี่ยนะครับมาบอกว่าอย่าเข้าใกล้เลยนะอย่ามายุ่งกับสามีของฉันเลยเธอเนี่ยถูกตัดขาดในอาคิเราะห์แล้ว
แล้วก็ในทางกลับกันถ้าเป็นภรรยาที่ดี
ครับ อืม
เป็นผู้ศรัทธาปฏิบัติต่อสามีที่ดีเนี่ยในวันกิยามะฮ์ก็จะได้รับตรงนี้เหมือนกันหมายถึงว่าก็จะเป็นบุคคลที่
ครับ
perfect ที่สุด
อืม
คนหนึ่งของผู้เป็นสามีเลยก็เช่นกันนะฮะ
ครับ อืม
นั้นเนี่ยคือมารยาทเป็นสิ่งที่สำคัญประการหนึ่งที่อาจารย์บุคอรีได้ยกไปแล้วนั่นคือการขอบคุณ
ครับ อืม
การที่ภรรยาเนี่ยขอบคุณต่อสามีเมื่อสามีได้ให้ของ
ครับ
หรือว่าเมื่อสามีได้พูดในสิ่งที่ดี
อืม
หรือว่าได้กระทำสิ่งที่ดีให้เนี่ยจำเป็นที่ขอบคุณ
ครับ อืม
เหมือนกันสามีก็ต้องขอบคุณต่อภรรยาเมื่อภรรยาให้สิ่งของสิ่งใด
อืม
คำพูดหรือว่าการกระทำแม้ว่าสิ่งนั้นจะเป็นเรื่องที่จำเป็นต้องปฏิบัติอยู่แล้ว
ครับ อืม
ก็ขอบคุณก็ไม่แปลกคือเราอย่ารู้สึกว่าตระหนี่ในคำขอบคุณ
อืม
ขอบคุณไปเถอะแม้มันเป็นหน้าที่อยู่แล้วเราบอกว่ามันก็คือหน้าที่ของเราคือเธอต้องดูแลบ้านอยู่แล้วเป็นหน้าที่ของเธออยู่แล้วเราไม่ต้องขอบคุณเปล่า
ครับ อืม
หรือไม่ภรรยาจะคิดว่าสามีต้องให้เงินฉันอยู่แล้วฉันไม่ต้องขอบคุณก็เปล่า
อืมอืม
ขอบคุณไปสิครับสร้างความสนิทสนมให้เกิดขึ้นระหว่างสามีภรรยา
ครับ ครับ
ทั้งต่อหน้าและลับหลัง
อืม
ทำไมต่อหน้าเนี่ยขอบคุณไม่ใช่ลับหลังเนี่ยพูดอีกอย่างเปล่าถ้าต่อหน้าและลับหลังเนี่ยมันมีฮิกมาไงคือถ้าต่อหน้าเนี่ยเราขอบคุณแล้วลับหลังเราขอบคุณด้วยเนี่ย
ครับ อืม
เมื่อสามีหรือว่าภรรยาเนี่ยไปได้ยินคำขอบคุณของฝ่ายตรงข้าม
อืม
จากผู้อื่น
อืม
ความรักความรู้สึกดีระหว่างกันเนี่ยจะเกิดขึ้นอย่างทวีคูณเลย
อืม
ทำไมอ่ะก็บ่งบอกถึงความจริงใจต่อกันและกันไง
ครับ
ว่าคนนั้นมาบอกวันนั้นเนี่ยภรรยาเธอมาชมแบบนั้นแบบนี้นะสามีเธอชมแบบนั้นแบบนี้นะโอ้โห
อืม
เราจะรู้สึกว่าภรรยาเราเนี่ย จริงใจกับเราเหลือเกิน
ดี อืม
ภรรยาก็จะรู้สึกว่าสามีเราเนี่ยจริงใจต่อเราเหลือเกินดังนั้นเนี่ยความจะอุลามะก็บอกว่ามันจะตัด
ครับ
หนทางการล่อลวงของชัยฏอนอย่างเด็ดขาดเลย
อืมครับ
หมายถึงว่าไม่ใช่เด็ดขาดตลอดกาลนะฮะหมายถึงว่าในประเด็นนี้เนี่ยชัยฏอนจะอึ้งเลยว่า เขาดีกันเนี่ยทั้งต่อหน้าแล้วก็ลับหลัง
อืม
อย่างที่บอกไปว่าเราทำความดีต่อภรรยาหรือสามีเนี่ย
ครับ
ไม่ใช่เพื่อตัวของนางเอง
อืม
แต่เรากำลังผูกพันความดีนี้เนี่ยด้วยกับนามของอัลลอฮ์
ครับ
ก็แสดงว่าเมื่ออัลลอฮ์เนี่ยรู้การกระทำของเราทุกเมื่อเชื่อวันทุกเวลาทุกสถานที่
อืม อืม
แสดงว่าเราก็จะทำความดีต่อภรรยาหรือต่อสามีเนี่ยทุกเวลาทุกสถานที่เหมือนกัน
ครับ
นะฮะนั่นคือความรักที่บริสุทธิ์ผูกพันกับอัลลอฮ์
อืมครับมันก็เป็นสิ่งที่ชัดเจนนะครับถ้าหากว่าเรามีความผูกพันระหว่างตัวของเราเนี่ยกับการดำเนินชีวิตของเราทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นการดำเนินชีวิตแบบเป็นคู่ครองนะครับหรือว่าการดำเนินชีวิตทั่วๆไปนะครับ
ครับ
อยู่ร่วมกันในสังคมเนี่ยครับเอาอิสลามไปเป็นกรอบในการดำเนินชีวิตเนี่ยทุกอย่างมันก็จะเกิดความสุขความสบายนะครับแล้วก็เกิดความเรียบง่ายในสังคมด้วยนะครับอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่เป็นประเด็นที่ภรรยาจะต้องระวังด้วยนะครับเพราะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้เน้นเป็นอย่างหนักเลยนะครับท่านนบีได้เน้นในเรื่องอะไรครับว่าอียากุนวะกุฟรุลมุนอิมีน
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
สำหรับบรรดาสตรีทั้งหลายนบีพูดกับบรรดาสตรีนะครับว่าให้พึงระวังในการที่จะแสดงการปฏิเสธนะครับหรือว่าดื้อดึงต่อบรรดาสามีของนางด้วยนะครับยังไงครับถือว่าเป็นการดื้อดึงอย่างน่ากลัวเนี่ยนะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกเอาไว้นะครับว่า มันคงจะเป็นเรื่องที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับและเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากครับสำหรับสตรีนางหนึ่งที่อยู่กับครอบครัวนะครับพ่อแม่เลี้ยงดูมาเป็นระยะเวลานานนะครับจนกระทั่งพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้ริซกีแก่นางนะครับด้วยกับสามีและหลังจากที่มีสามีเสร็จนะครับพระองค์อัลลอฮฺก็ให้ริซกีกับนางด้วยนะครับด้วยกับการมีลูกมีบุตรพอมีบุตรเสร็จนะครับเกิดความไม่พอใจอะไรบางอย่างที่นางไม่พอใจต่อสามีของนางเนี่ยและนางจะพูดประโยคนี้ออกไปนะครับว่ามารอไอตุมิงกะคอยรอนกอต ฉันไม่เคยเห็นความดีงามอะไรที่มาจากท่านเลยนะครับเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากนะครับท่านนบีบอกให้ระวังเอาไว้เลยนะครับเพราะว่าเป็นสิ่งที่อาจจะทำให้นางเนี่ยนะครับได้รับการตอบแทนคือ ทางกลับที่มันไม่สวยงามนะครับหมายถึงนรกนั่นเองนะครับก็เป็นไปได้นะครับท่านนบีได้เตือนเอาไว้นะครับดังนั้นบรรดาภรรยาทั้งหลายเนี่ยนะครับจะต้องระวังด้วย
ครับ
เพราะบางครั้งเนี่ยเราเวลาเราโกรธเราโมโหเนี่ยนะครับเราก็อาจจะพลาดพลั้งพูดอะไรออกไปนะครับและมันไปตรงกับหะดีษของท่านนบีบทนี้นะครับก็อาจจะเกิดความเสียหายตามมาอย่างมากมายด้วย
ครับ
นะก็เป็นเรื่องที่น่ากลัวมากๆเลยครับ
ครับดังนั้นเนี่ย เราจึงจำเป็นต้องมองอย่างที่บอกในมุมสามีเนี่ยอย่างที่หะดีษนบีบอกว่า ผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยจะไม่รังเกียจภรรยาของตัวเอง
อืม
ในทุกๆเรื่อง เพราะว่าถ้าหากว่ารังเกียจในเรื่องหนึ่งก็จะพอใจในเรื่องหนึ่ง
ครับ
นี่คือเหมือนกันภรรยาเองเนี่ยก็จะไม่รังเกียจในสามีทุกๆเรื่องคือจะมองในสามีถึงแม้ว่าจะมีส่วนที่ไม่ดีเนี่ย
อืม
ก็จะไปขุดคุยมาเอาสิ่งที่ดีเนี่ยมามองให้ได้นะครับอีกประการหนึ่งที่บ่งบอกถึงการมีมารยาทที่ดีของผู้หญิงเนี่ยคือการรักษาตัวเอง
อืม อืม
ก็เป็นสิ่งสำคัญไปเปิดดูในอัลกุรอานนะครับในซูเราะห์อันนูรเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สั่งทั้งผู้ชายและผู้หญิงให้ลดสายตาบอกให้กับนบีไว้สั่งกุลลินมุมินีนะยะกุดดูมินอับซอริฮิมวะยะฮฟะซูฟูรูจะฮุม
อืม อืม
จงกล่าวกับบรรดาผู้ศรัทธาชายเนี่ยให้สองประการให้ลดสายตาแล้วก็ให้รักษาอวัยวะเพศ
อืม
แต่พอนบีกล่าวกับผู้หญิงเนี่ยกล่าวมากกว่านั้น
อืม
บอกว่ากุลลินมุมินาติยะกุดุบนะมินอับซอริฮินวะยะฮฟะซนะฟูรูจะฮุนให้รักษาสายตารักษาอวัยวะเพศพอไหมไม่พอนบีสั่งเพิ่มอัลลอฮ์สั่งเพิ่มว่าวะลายุบดีนะซีนะตะฮุนอย่าได้เปิดเผยเอาเราะห์ของนางหรือว่าเครื่องประดับของนางอิลลามาซอฮารอมินฮานอกจากสิ่งที่สามารถเปิดเผยได้
อืม อืม อืม
วัลยะตริบนะบิคุมุริฮินนะอะลายูบิฮิน
อืม
และจงดึงผ้าของนางมาปิดเรือนร่าง
อืม
แล้วก็เราก็สั่งไปในตอนท้ายของอายะว่าวะลายะตริบนะบิอารุจุลิฮินนะลิยุอะละมะมายุคฟีนะมินซีนะติฮิน
อืม
แล้วก็อย่ากระทืบเท้าในสมัยก่อนเนี่ยกระทืบเท้าเพื่อที่จะให้คนอื่นเนี่ยรู้ว่ามีเครื่องประดับอยู่ข้างใน
อืม
หมายถึงว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งทั้งผู้ชายผู้ศรัทธาชายและก็หญิงเนี่ย
อืม
ในเรื่องของการลดสายตา
ครับ
เรื่องการรักษาอวัยวะเพศแต่สั่งผู้หญิงโดยเฉพาะเนี่ยให้ผู้หญิงอย่าเปิดเผยเรือนร่างของนางเอาเราะห์ของนาง
อืม อืม อืม
หรือว่าเครื่องประดับของนางแล้วก็ให้ดึงผ้ามาปิดเนี่ยแสดงว่าตรงนี้เป็นสิ่งที่เป็นสิทธิที่ภรรยาหรือผู้เป็นผู้ศรัทธาหญิงเนี่ย
อืม
จำเป็นต้องปฏิบัติมากกว่าผู้ชาย อันเนื่องจากอะไรครับอาจารย์บุคอรี อันเนื่องจากว่าร่างกายที่อัลลอฮ์สร้างมาให้กับผู้หญิงเนี่ยมันมีความสวยในระดับหนึ่งอยู่แล้ว
อืม
ทีนี้การที่จะไปเปิดเผยให้กับคนอื่นได้ชมเนี่ยมันไม่ใช่ที่ของมัน ผู้ชายปกติถ้าแต่งกายธรรมดาอาจจะ เปิด คือมีบางส่วนที่เปิดมีแขนเปิดอะไรเนี่ย ผู้หญิงเห็นเนี่ยก็อาจจะไม่รู้สึกอะไรมากมาย
ครับ
แต่กลับกันถ้าผู้หญิงเนี่ยถ้าเปิดมาแขนกุดเนี่ยผู้ชายเห็นเนี่ยเขาจะรู้สึกมาก
อืม
ดังนั้นเนี่ยอัลลอฮ์จึงสั่งสำทับเนี่ยมากกว่าผู้ชายในตรงนี้ทั้งนี้เพื่ออะไรฮะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าเพื่อประโยชน์จะเกิดขึ้นกับตัวผู้ชายไม่ใช่หรือจะเกิดประโยชน์ขึ้นกับตัวใครประโยชน์เกิดขึ้นอันดับแรกก็คือกับตัวของนางเอง
ตัวของนางเองครับ
นะฮะแล้วก็ลำดับต่อมาก็คือกับสามีของนาง
อืม
และสุดท้ายในกับสังคมที่จะมีความสงบสุขอันเนื่องจากการที่คนเนี่ยปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับ
ครับ ปัญหามันเกิดขึ้นอย่างมากมายในสังคมเลยครับอาจารย์นาอิมครับถ้าหากว่าวันนี้เราเปิดไปหน้าหนังสือพิมพ์นะครับเราจะเห็นข่าวนี้จะมีแทบทุกวันเลยข่าวในเรื่องของการข่มขืนถามว่ามันเกิดมาจากอะไรล่ะครับอาจารย์นาอิมครับมันเกิดมาจากการที่ สตรีเองผู้หญิงเองเนี่ยไม่ระมัดระวังนะครับในเรื่องของการแต่งกายก็ดีนะครับบางทีเนี่ยคนที่ประสบกับปัญหาตรงนี้นะครับหมายถึงผู้หญิงที่มีปัญหาประสบปัญหาตรงนี้อาจจะไม่ได้แต่งกายไม่ดีหรอกแต่ผู้หญิงคนอื่นสิ ที่ไปแต่งกายไม่ดีเนี่ยทำให้ผู้ชายนะครับที่มีโรคที่หัวใจของเขาอยู่แล้วเนี่ยนะครับเกิดอารมณ์เกิดบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นแล้วก็ทำให้ผู้หญิงคนอื่นเนี่ยเดือดร้อนไปด้วยแสดงว่ามันเป็นการป้องกันสังคมด้วย กับการแต่งกายให้ปกปิดมิดชิดในเรื่องของบรรดาสตรีเนี่ยนะครับจริงๆแล้วไม่ได้พูดถึงประเด็นภรรยาอย่างเดียวแล้วนะครับประเด็นของสตรีทั้งสังคมเลยนะครับถ้าหากว่าเราต้องการที่จะสร้างความสงบสุขในสังคมแต่งตัวเรียบร้อยช่วยได้ แต่งตัวเรียบร้อยเนี่ยจะช่วยทำให้สังคมมันสงบสุขได้นะครับเพราะว่าถ้าหากว่าเราป้องกันสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับก็จะเป็นสิ่งที่เป็นการบ่งชี้ว่าเราพยายามสร้างสังคมให้เกิดความสงบสุขจริงๆ
ใช่ ใช่ฮะ
ครับ
ไม่ใช่มุมผู้ชายอย่างเดียวนะคือมุมผู้หญิงด้วย
ครับ
สังคมอาจจะหาทางออกว่าจะทำไงไม่ให้ผู้ชายข่มขืนผู้หญิง
อืม
คือสังคมอาจจะมองว่าผู้ชายเนี่ยคือลงโทษให้หนักเลยใช่อิสลามมีกฎหมายว่าลงโทษผู้ชายที่ข่มขืนผู้หญิงให้หนักขณะเดียวกันก็คือผู้หญิงเองก็ต้องรักษาตัวเองให้ดีด้วยก็ช่วยกันทั้งสังคมไม่ใช่ว่าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดอย่างเดียวผู้หญิงแต่งตัวยังเต็มที่เลยแล้วบอกว่า คืออย่ามามองฉันน่ะแล้วคุณจะแต่งตัวแบบนั้นทำไม
อืม อืม
ก็เห็นเวลาคนนุ่งสั้นๆหรือว่านุ่งเปิดอกใช่ไหมฮะหรือว่านุ่งเปิดอะไรเนี่ยเวลาเขาจะนั่งก็จะนั่งแบบปิดๆ
อืม อืม อืม
ถามว่าปิดทำไมต้องการเปิดหรือปิด
อืม
เวลาที่จะก้มเนี่ยก็จะปิด
อืม
ตรงหน้าอกใช่ไหมฮะถามว่าจะปิดทำไมคือต้องการเปิดหรือปิด
ครับ อืม
สุดท้ายเนี่ยกลับไปสู่ธรรมชาติว่าจริงๆแล้วผู้หญิงต้องการปิด
อืม
แต่ว่าเขาใส่เปิดเนี่ยคือมันผิดธรรมชาติแล้วเวลาจะก้มคือไม่อยากให้ใครเห็นแล้วคุณแต่งกายแบบนี้ทำไมถามหน่อย
อืม อืมครับ
จริงๆแล้วเขาก็กลับไปสู่ธรรมชาติที่ว่าผู้หญิงเนี่ยออกข้างนอกบ้านเนี่ยคือปิดนะไม่ใช่เปิด
อืม
นั่นคือธรรมชาติที่สวยงามที่สุดที่มาจากอิสลามครับ
ครับ ครับผมก็เป็นสิ่งที่อยากให้เกิดขึ้นในสังคมนะครับเพราะว่าถ้าหากว่าผู้หญิงทุกคนเนี่ยนะครับรักษาตัวเองเนี่ยผู้ชายทุกคนก็พยายามลดสายตาลงต่ำเนี่ยนะครับแล้วก็รักษาอวัยวะเพศตามที่ท่านนบีนะครับตามที่อายะกุรอานได้สอนได้บอกเอาไว้นะครับมันก็จะช่วยได้ทั้งหมดนะครับจะทำให้สังคมเนี่ยน่าอยู่มากขึ้นนะครับแล้วก็สังคมเนี่ยจะเป็นสุขมากขึ้นเช่นเดียวกันนะครับจริงๆแล้วนะครับประเด็นที่พูดถึงในเรื่องของสิทธิภรรยามีเยอะมากมายนะครับเราอาจจะนำเสนอได้ไม่ทั้งหมดนะครับมีอีกเรื่องนึงนะครับที่อยากจะฝากเอาไว้นะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับได้บอกเอาไว้นะครับจากการบันทึกของอิหม่ามอัลบัยฮะกีนะครับบอกว่าคอยรุนิซาอิกุมอัลวะดูดุอัลวะลูดอันนี้เคยได้ยินกันแล้วนะครับสตรีที่ดีที่สุดนะครับในบรรดาสตรีทั้งหลายในหมู่พวกท่านเนี่ยนะครับก็คือสตรีที่น่ารักเอาอกเอาใจสามีเก่งนะครับเก่งแล้วก็เป็นบุคคลที่ให้ลูกเยอะด้วยเป็นวะลูดด้วยนะครับแล้วก็อัลมุตะวาตียะห์ อัลมุวาเซียนะครับแปลว่าบุคคลที่มีมารยาทดีและเป็นคนที่คอยอยู่เคียงข้างสามีนะครับให้กำลังใจอยู่เสมอเลยนะครับอิดัตตะกอยนัลลอฮ์ถ้าหากว่านางเป็นบุคคลที่ตักวายำเกรงต่ออัลลอฮ์แสดงว่าเป็นประเด็นไม่ใช่ว่าน่ารักอย่างเดียวมีลูกมากนะครับมีมารยาทดีอยู่เคียงข้างสามีแต่ต้องยำเกรงต่ออัลลอฮ์ด้วยมีตักวาด้วยนะครับวะชะรุนิซาอิกุมและสตรีที่มีความชั่วร้ายนะครับหรือสตรีที่ไม่ดีในบรรดาสตรีในหมู่ของพวกท่านคือใครครับอัลมุตะบัรริญาตวะอัลมุตะคอยยิลาต
ตักวาต่ออัลเลาะห์ด้วย
วะฮุนนัลมุนาฟิกอตลายะดคุลุนญันนะห์มินฮุนนะอิลลามิสลุลกุรอบุลอาซอม นะครับหมายความว่ายังไงครับบรรดาสตรีที่มีความชั่วร้ายเนี่ยนะครับหรือว่าสตรีที่ไม่ดีเนี่ยก็คือสตรีที่ชอบเปิดเผยส่วนพึงสงวนในร่างกายนะครับแล้วก็ชอบที่จะประดับประดาตกแต่งให้เกิดความสวยงามขึ้นแสดงว่าเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากๆนะครับวะฮุนนัลมุนาฟิกอตท่านนบีบอกว่าแล้วบรรดาสตรีเหล่านั้นก็คือมุนาฟิกอตคือมุนาฟิกคือบรรดาผู้ที่กลับกลอกนะครับอยู่ต่อสามีเป็นอย่างอีกอย่างหนึ่งแต่พอไปอยู่ข้างนอกเนี่ยเปิดความสวยงามให้กับคนอื่นได้เชยชมนะครับลายะดคุลุนญันนะตุญันนะตะมินฮุน จะไม่มีบุคคลหนึ่งบุคคลใดนะครับจากหมู่ของพวกนางเนี่ยที่ได้เข้าสวนสวรรค์อิลลาเว้นเสียแต่มิสลุนกุรอบุลอาซอมเหมือนกับอีกาเผือก หมายความว่าเป็นจำนวนน้อยนะครับอีกาเผือกในสังคมจะเห็นว่ามีน้อยนะครับจะมีเพียงส่วนน้อยเท่านั้นนะครับในบรรดาหมู่พวกนางเนี่ยจะได้เข้าสวรรค์แล้วเราจะมีคำตอบอย่างไรครับว่าเราจะเป็นบุคคลที่ถูกคัดเลือกให้ได้เข้าสวรรค์ของเราหรือเปล่านะครับถ้าหากว่าเราไม่ได้รักษาแล้วก็ไม่ได้ดูแลตัวเองให้ดีเท่าที่ควรนะก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้านะครับที่ต้องเตือนกับบรรดาสตรีเตือนกับบรรดาภรรยาไว้ด้วย
ครับ
ว่าสิทธิของหน้าที่ของเราเนี่ยต้องพึงระวังนะครับแล้วก็พยายามศึกษานะครับว่าสิ่งไหนที่เป็นข้อห้ามเนี่ยอย่าไปทำมันเลย ครับสิ่งไหนที่เป็นข้อบังคับใช้เนี่ยรีบวิ่งเข้าหานะครับแล้วก็พยายามปรับใช้ในชีวิตประจำวันของตัวเองให้ได้มากที่สุด
ครับ
ในวันนี้ช่วงท้ายของรายการ
ช่วงท้ายครับ
ก็อยากจะเปิดสายนะพูดคุยกับพี่น้องนะครับสำหรับพี่น้องที่มีข้อแนะนำนะครับหรือว่า มีประสบการณ์ที่อยากจะมาแชร์ผ่านรายการนะครับสร้างบ้านด้วยกับอิสลามนะครับก็ยินดีนะครับสามารถโทรมีส่วนร่วมได้นะครับที่หมายเลข 027354935 นะครับโทรมามีส่วนร่วมกันนะครับในวันนี้มีหนังสือมาแนะนำด้วยใช่ไหมครับ
ครับผมหนังสือในวันนี้เนี่ยที่อยากจะแนะนำเนี่ยเป็นหนังสือที่อาจจะนานพอสมควรแล้วชื่อหนังสือว่าคนนี้ที่เลือกแล้วครับ
ครับ อืมครับ
เล่มนี้ฮะ ก็เป็นหนังสือที่ผลิตโดยกลุ่มเยาวชนฟิจตุนฮักนะครับ
ครับ
ซึ่งมีสารบัญหรือว่าเนื้อหาเนี่ยก็เหมาะสำหรับคนที่ ต้องการจะแต่งงาน
อืม
หรือต้องการที่จะมีความรู้ทักษะเกี่ยวกับความรักต่างๆในขอบเขตของอิสลามนะฮะ
ครับ
ขออนุญาตอ่านสารบัญนะครับ 1. รักที่ออกแบบได้
อืม
นิกะห์มหัศจรรย์สู่เส้นทางรัก หนุ่มสาวแห่งอิสลาม เขาจะต้องภูมิใจ คำตอบจากพี่น้องถึงพี่น้อง
อืม
ดัชนีวัดความต่าง หลายชีวิตรัก สู่เส้นทางรัก เจาะใจแม่สื่อ เรื่องนิกะห์ปัญหาที่คาใจนะครับนี่คือเรื่องราวส่วนหนึ่งนะครับจากหนังสือเล่มนี้ซึ่งเป็นหัวข้อที่คิดว่าน่าจะมีประโยชน์สำหรับคนที่นำไปอ่านไม่น่าจะ
ครับ
<laughs> ไม่ทราบว่าจะมีขายอยู่หรือเปล่า
ครับ
ในสังคมขณะนี้เพราะหนังสือที่ได้รับมาก็ค่อนข้างที่จะเก่าพอสมควรแล้วนะครับก็ราคา80
อืม
บาทอาจจะพอที่จะมีอยู่บ้างหรือถ้าไม่มีเนี่ยก็ฝากกลุ่มพี่ทักก็อาจจะพิมพ์เป็นครั้งที่2ครั้งที่3ก็ได้นะครับ
อืมครับ
คนนี้ที่เลือกแล้วครับ
ครับเป็นหนังสือที่ดีมากนะครับแล้วก็มีเนื้อหาที่น่าจะเป็น กลืนง่ายนะครับเนื้อหาที่ไม่น่าจะเป็นเนื้อหาที่เป็นวิชาการมากเกินไปนะครับแต่เก่ามากนะครับหนังสือเล่มนี้เท่าที่จำได้นะครับเป็นหนังสือที่เก่ามากๆเลยนะครับก็เป็นประโยชน์จริงๆแล้วหนังสือที่พูดถึงในเรื่องของการใช้ชีวิตคู่ครองการแต่งงานมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับจริงๆแล้วผมมีหนังสือเล่มนึงอยากจะมานำเสนอเหมือนกันแต่
คือง่าย วิชาการเกิน
มันไม่มีขายแล้วเหมือนกันนะครับหนังสืออยู่ที่มือแล้วเหมือนกันนะครับเป็นหนังสือชื่อมุสลิมในอุดมคตินะครับหนังสือเล่มใหญ่มากนะครับก็จะพูดถึงการใช้ชีวิต ทั้งหมดเลยตั้งแต่เริ่มต้นนะครับยันจบเลยนะครับตอนนี้ก็มีสายเข้ามานะครับตัดสายเข้ามาเลยครับครับครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
มีสายเข้าพอดี
วะอะลัยกุมสลาม
ครับผมโทรมาจากไหนครับ
เรามาจากนครสวรรค์ครับ
ครับผมนครสวรรค์อินชาอัลลอฮ์ครับ
ครับ
รับชมรายการมานานหรือยังครับ
ก็โทรมาก็ชมบ่อยอะครับเกือบทุกวันนะครับ
ครับมาชาอัลลอฮ์ครับดีมากนะครับวันนี้มีอะไรจะแนะนำนะครับหรือว่ามีประสบการณ์อะไรบางอย่างเกี่ยวกับครอบครัวเชิญเลยครับ
ก็อยาก จะถามเกี่ยวกับเหมือนภรรยาเราเขาแบบเหมือนก็อยู่บ้านเขาไม่ค่อยแต่งตัวอะไรแบบเนี้ย
อืมครับ
เรา แต่ว่าออกข้างนอกเขาก็จะชอบแต่งตัวหน่อยนึงอะไรแบบเนี้ย
ครับ
อืมครับ
เราก็อยากจะให้เหมือนว่าอยากให้เขาแต่งตัวในบ้านนิดนึงอะไรแบบเนี้ยเออเราก็ย้ายพอใจอะไรแบบเนี้ย
อืมครับก็สามารถพูดคุยกันได้เลยนะครับหมายถึงว่าประเด็นในรูปแบบนี้นะครับเราก็สามารถพูดคุยกับภรรยาในเชิงของศาสนาก็ได้นะครับนำเสนอว่าการใช้ชีวิตของคนในยุคก่อนนะครับที่เป็นบุคคลที่เป็นผู้ศรัทธา
อ๋อครับ ครับ
อืม
สำหรับบรรดาสตรีเนี่ยนะครับก็จะแต่งตัวให้สวยงามนะครับเมื่ออยู่ในบ้านนะครับก็เป็น
ครับ
ก็
ครับ
พอดีพอเวลาเราบอกเขาเขาก็อาจจะไม่ค่อยพอใจเขาบอกว่าอยู่ในบ้านทำไมต้องแต่งตัวให้สวยอะไรแบบเนี้ยเออทำงานอะไรแบบเนี้ย
อืม ครับครับ
เราก็พยายามบอกเขาเหมือนกันแต่เขาก็ไม่ค่อยพอใจ
ถ้าผมจะเสนอแบบทางอ้อมลองดูได้ไหมครับเสนอว่าบางทีเราชมภรรยาครับว่าภรรยาแต่งตัวสวยจังเลย
อืม อืม
คือเราชมภรรยาในบางทีภรรยาอาจจะเพิ่มความมั่นใจยิ่งขึ้น
ครับ
เมื่ออยู่ต่อหน้าเรา
อืม
บางทีเนี่ยเขาจริงๆแล้วเขาก็อยากที่จะใส่ให้เราครับปกติแล้วธรรมชาติของภรรยานะฮะ
อืมครับ
แต่อันนี้เราอาจจะชมเขาสักหน่อยหนึ่งว่าคุณหน้าตาสวยนะยิ่งแต่งชุดแบบนี้เนี่ยฉันชอบมากอะไรเงี้ยฮะ
อืมครับ
อ๋อครับครับ
ก็คิดว่าน่าจะ คุยกันได้
ครับ
บางทีก็พยายามอยู่เหมือนกันนะครับว่าถ้าคุยเรื่องนี้กันทีไรก็จะต้องเถียงกันทุกทีเลยก็เลย
อืมครับผมก็ต้องใจเย็นๆนะครับต้องหาวิธีกันไปนะครับบางทีเนี่ยทางตรงอาจจะไม่ได้นะครับก็พยายามทางอ้อมนะครับไม่เป็นไรครับก็ขอดุอาไปด้วยนะครับคือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยต้องผูกพันกับอัลลอฮ์นะครับหมายถึงว่าเราอยากให้ภรรยาเราแต่งตัวสวยในบ้านนะครับก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับเป็นเรื่องที่สมควรแต่ก็ต้องผูกพันกับอัลลอฮ์ด้วยนะครับ
และอีกอย่างหนึ่งครับถ้าจะเสนอเพิ่มเติมเลยคือจริงๆแล้วฝ่ายสามีเองก็สามารถแต่งตัวที่สวยให้กับคือแต่งตัวให้หล่อหรือว่าแต่งตัวดีเมื่ออยู่ที่บ้านได้ นะอย่างอิบนุอับบาสเนี่ยเขาบอกว่าฉันเนี่ยจะแต่งตัวประดับประดาให้กับภรรยาเนี่ยเหมือนกับที่ภรรยาต้องการให้ภรรยาเนี่ยประดับประดาให้กับฉัน
อืม
อืม
หมายถึงว่าเราแลกกันนะฮะทำดีระหว่างกัน
อ๋อ
ครับผมก็ลองดูครับอินชาอัลลอฮ์ครับเป็นกำลังใจให้ครับญะซากัลลอฮุค็อยรอนครับ
ครับครับ
ครับผม
ครับผม
ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์
ผมสลาม
ครับก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับที่อยากจะให้มีความสวยงามเกิดขึ้นในครอบครัวนะครับจริงๆแล้วเมื่อกี้ที่อาจารย์นาอิมยกตัวอย่างเรื่องของท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอับบาสเนี่ยบรรดาซอฮาบะห์ตกใจกันเลยนะครับ พอเห็นท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอับบาสอยู่บ้านนะครับแต่แต่งตัวหล่อแต่งตัวดูดีบรรดาซอฮาบะห์ก็เลยถามกันว่าเอ๊ะท่านจะไปไหนหรือเปล่า ท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอับบาสบอกว่าเปล่าฉันไม่ได้จะไปไหน
อืม
ฉันอยากจะอยู่บ้านนะครับและอยากจะแต่งตัวให้ดูดีนะครับเพื่อให้ภรรยาของฉันมีความสุขแสดงว่าเป็นสิ่งที่ดีมากนะครับเราก็สามารถทำได้บางทีสามีเรียกร้องภรรยาโอ้ยทำไมไม่ยอมแต่งตัวให้สวยๆงามๆแต่สามีเองอยู่บ้านก็อาจจะบกพร่องในเรื่องนี้ไปด้วยนะครับก็ต้องพยายามทั้งสองฝ่ายนะพยายามเข้าหากันนะครับแล้วก็นำเสนอกันทั้งสองฝ่ายนะครับในมุมที่ดีๆนะครับก็พยายามให้กำลังใจกันนะครับ
อืม ใช่ฮะ ครับ
น่าจะเป็นมุมที่มีทางออกที่ดีครับ
ก็คือใช้หลักการประมาณว่าอย่างที่อิบนุอับบาสเขาอ้างหลักฐานบอกว่าวะละฮุนนะมิสลุลลซีอะลัยฮินนะบิลมะอารูฟ
อืม
สำหรับพวกนางเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะได้รับความดีงามเหมือนกับที่นางต้องปฏิบัติความดีงามกับผู้เป็นสามี
อืม
คือถ้าเอาหลักตรงนี้ไปใช้เนี่ยเอาไปใช้แล้ว คิดว่าน่าจะเกิดประโยชน์กับสังคม หรือว่าในครอบครัวได้มากที่สุดเลย
ครับ
หมายถึงว่าคือเราต้องการที่จะให้เธอปฏิบัติยังไงกับเราเนี่ยเราก็ปฏิบัติอย่างนั้นกับเธอก่อน
ครับ
หรือเราไม่ต้องการที่จะปฏิบัติให้เธอปฏิบัติยังไงกับเรา
อืม
เราก็อย่าปฏิบัติสิ่งนั้นกับเธอ
อืม
นั่นคือหลักการหรือว่ากออิดะห์ที่อัลเลาะห์ได้วางเอาไว้ว่า คือให้เอาใจเขามาใส่เราใส่ใจเราง่ายๆนะครับ
อืม ครับ
นั่นคือความสวยงามของอิสลามอีกประการหนึ่งวัลลอฮุอาลัมครับ
ครับแต่บางทีมันอาจจะเกิดขึ้นได้นะครับในบางครั้งที่ภรรยาเป็นบุคคลที่ทำงานนอกบ้าน พอกลับมาบ้านปุ๊บสามีก็อยากจะให้ภรรยาแต่งตัวสวยแต่ภรรยาก็เหนื่อย
ไม่ไหวแล้วเหนื่อย
ไม่ไหวเหมือนกันต้องเข้าใจกันนะครับต้องเข้าใจกันนะครับแต่ภรรยาก็ต้องพยายามด้วยนะครับไม่ใช่ว่าโอ้พอเหนื่อยแล้วฉันจะปล่อยทุกอย่างฉันจะไม่ทำไม่สนแล้ว ไม่ต้องสวยแล้วในบ้านนะครับก็ไม่ใช่นะครับอาจจะเลือกเป็นวันหยุดหรือวันอะไรก็ได้นะครับที่สามารถประดับประดานะครับแล้วก็สร้างความสุขให้แก่กันนะครับด้วยกับการแต่งกายนะครับหรือว่าทำกิจกรรมร่วมกันเนี่ยก็สามารถทำได้อย่างที่เคยพูดคุยกันเมื่อช่วงที่ครั้งที่แล้วครับอาจารย์นาอิมครับที่บอกว่าเราพยายามหากิจกรรมมาทำร่วมกัน
ครับ
นะครับเพราะมันจะสร้างความสุขเกิดขึ้นให้ระหว่างกันอย่างมากมายด้วยนะครับก็เป็นสิ่งที่อยากจะฝากเอาไว้นะครับสำหรับการสร้างบ้านด้วยกับอิสลามครับในวันนี้ครับอาจารย์นาอิมครับเวลาหมดลงแล้วนะครับเราคงมาพูดคุยกับท่านพี่น้องในประเด็นเกี่ยวกับการสร้างบ้านด้วยกับอิสลามนะครับในครั้งหน้าได้ใหม่นะครับซึ่งประเด็นอะไรเนี่ยก็ต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับส่วนวันนี้บอกลากันไปก่อนครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อินชาอัลลอฮ์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์